อยู่แล้วว่านโยบายหลักของรัฐบาลนี่คือเราต้องการที่จะส่งเสริมการค้าขายระหว่างประเทศ นะครับเรื่องของการที่เราจะให้จังหวัดสระแก้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ศุลกากรหรือ one stop service เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดว่า ขาดการอำนวยความสะดวกขาดฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราไปดูมาแล้วเมื่อกี้นี้ก็ตามที่จะเป็นเรื่องของจุดศุลกากรที่ล่าช้ามานานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เสนอมาว่าเรื่องของจะเป็น facial scan ก็ตามที นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของขั้นหรือ temporary day pass ก็ตามทีเนี่ยเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับปริมาณการขนส่ง ปริมาณการค้าขายที่ปีนึงตกประมาณ แสนกว่าล้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมาก นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการอำนวยความสะดวกในแง่ของการตั้งเรื่องของศุลกากร อย่างเดียวนะครับหรือว่า infrastructure อย่างเดียว นะครับที่จะเป็นถนนหรือว่าด่านที่ต้องมีความสะดวกสบาย เรื่องของซอฟต์แวร์ว่าเป็นเรื่องของ one stop service ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะงั้นเราเสียเงินลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานไปเยอะมากแล้วเนี่ย ถ้าเกิดต้องมาเสียเวลาที่ต้อง ผ่านในโต๊ะแล้วก็สินค้ามีความล่าช้าในการที่ต้องจัดส่งออกไปก็มีความเสียหาย มีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นก็ถือว่าไม่ได้ maximize ไอ้เรื่องของ infrastructure development ขึ้นมาเสียเวลาอีกเยอะ นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอยากให้พัฒนาขึ้นมา เรื่องของ one stop service หรือ single form เนี่ยผมก็ให้ทางศุลกากรที่หนองคาย เป็น ทำเป็น test case ขึ้นมาซึ่งก็ฝากทางท่านรักษาการอธิบดี ช่วยดูแลด้วยแล้วกันว่าเพราะถ้าเกิดสามารถทำสำเร็จเนี่ยก็สามารถ apply ที่สระแก้วได้ ผมเชื่อว่า ศักยภาพของจังหวัดสระแก้วเนี่ยถือว่ามีสูงมาก นะครับอีกตัวเลขหนึ่งซึ่ง เมื่อกี้มีการนำเสนอไปก็คือเรื่องสินค้าที่นำเข้า จากกัมพูชาเข้ามาเนี่ยก็มี electronic parts มี เหมือนกับเป็น supply chain ที่สามารถเข้ามาช่วยเสริมเรื่องอุตสาหกรรมไฮเทคในอนาคตของประเทศไทยได้การที่เราได้เปรียบดุลการค้าเขาเยอะเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่ จะมีแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียว นะครับมันสอให้เห็นถึงว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้มี แหล่งอุตสาหกรรมมารองรับการที่นำเข้าสินค้าเข้ามาหรือเปล่า เพราะในฝั่งเขาเองเขาก็มี Industrial Estate ซึ่งมีโรงงานอยู่เยอะเขาสามารถเอื้อเรื่องการค้าซึ่งกันและกันได้ นะครับถ้าเขาสามารถมีผลประโยชน์เยอะแล้วเขาไม่เสียดุลการค้าเราเยอะเนี่ย การที่เขาจะ ทำตามคำขอร้องของเราไม่ว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหัวรถจักรหัวรถบรรทุกก็ตามทีเนี่ยซึ่งจะได้ผลประโยชน์เท่ากันเนี่ยก็ จะง่ายขึ้น นะครับตรงนี้เรื่องที่ต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็เรื่องของนโยบายเหมือนกันว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูง เมื่อกี้ในที่เรามีการพูดคุยกันอย่างวงที่ไม่เป็นทางการเนี่ยก็ทราบว่าเรื่องของปัจจัยสำคัญในการที่จะ นักลงทุนในการพิจารณาที่มาลงทุนเรื่องของตั้งโรงงานเนี่ยเรื่องของน้ำเป็นเรื่องสำคัญ นะครับสระแก้วเป็นจังหวัดที่ไม่ขาดน้ำ นะครับแล้วมีการบริหารจัดการน้ำได้ดีพอสมควร นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับระยะทางไป ท่าเรือแหลมฉบังก็ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงนิดๆนะครับส่งต่อไปยังกัมพูชาได้อีก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทางฝ่ายท่านเลขา BOI ก็น่าที่จะลองไปคิดดูซิว่าจะขยายขอบเขต เศรษฐกิจพิเศษหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจพิเศษที่เรามีอยู่3จังหวัดปัจจุบันเนี่ยคือระยองชลแล้วก็ฉะเชิงเทราเนี่ย ก็เริ่มอาจจะเริ่มแออัดถ้าเราคำนึงถึงว่า มีบริษัทยักษ์ใหญ่และบริษัทซึ่งช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมารัฐบาลนี้ ได้เดินทางไป ขายประเทศมาเนี่ยเขาก็อยากที่มาลงทุนเยอะ นะครับมีความต้องการสูงราคาที่ดินของ3จังหวัดนั้นก็อาจจะขึ้นมาเยอะพอสมควรก็อาจจะต้องให้มีการแข่งขันภายในเหมือนกันนะครับจังหวัดสระแก้วก็มีศักยภาพสูงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ซีรีส์ไปพัฒนาไปคิดดูซิว่าเราจะเพิ่มจำนวนจังหวัดหรือเปล่า นะครับ เพราะนักลงทุนถึงแม้เขาก็อยากมาเขาก็อยากได้ราคาที่ดินราคาที่เหมาะสมเหมือนกัน นะครับ รวมไปถึงนโยบายของรัฐบาลที่เราจะต้องกระจายความเจริญ ไปสู่เมืองรองเหมือนกันนะเพราะเราทราบดีอยู่ว่าอย่างเช่นระยอง ก็เป็นจังหวัดที่มี GDP สูงจังหวัดหนึ่งอยู่แล้วนะครับเราต้องการจะขยายความเจริญไปสู่ หลายจังหวัดนะครับให้พี่น้องประชาชน อยู่ดีกินดี นะครับ เรื่องของกระทรวงต่างประเทศเมื่อกี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาพูดไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ temporary card ไม่เป็นเรื่องของ กงสุลไทยที่ทำที่เสียมเรียบแล้วก็เรื่องของ ที่ทำพาสปอร์ตที่อยู่ตรงนี้ นะครับผมฝากทางฝ่ายเลขา ให้ช่วยตามกับทางด้านกระทรวงต่างประเทศด้วยแล้วขอคำตอบภายในสัก30 วันว่า